แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะเสียประตูมากที่สุดในเดือนเดียวของการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปีศาจแดงเสียไปแล้ว 10 ประตูในการเล่นพรีเมียร์ลีกเดือนตุลาคม เริ่มจากการเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ตามด้วยการแพ้เลสเตอร์ซิตี้ 2-4 และล่าสุดโดนลิเวอร์พูลถล่มยับ 0-5 ทำให้โอเลกุนนาร์โซชาเจอกับความกดดันอย่างหนัก ที่ผ่านมามีแค่ 2 ครั้งเท่านั้นที่ยูไนเต็ดเสียประตูมากกว่า 10 ประตูในเดือนเดียว ครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี 1996 เสีย 11 ประตูและเดือนธันวาคมปี 2018 เสีย 12 ประตู แชมป์ 20 สมัยจะไปเยือนสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ซึ่งหากทีมเสียประตูมากกว่า 2 ลูกจะกลายเป็นเสียประตูมากที่สุดในเดือนเดียวของการเล่นพรีเมียร์ลีก และอาจส่งผลให้โอเลกุนนาร์โซชาโดนไล่ออกด้วย หากทีมเสียประตูขนาดนั้นแล้วลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ พอล เมอร์สัน อดีตกองกลางอาร์เซนอล แนะนำเคลวิน ฟิลลิป มิดฟิลด์ของลีดยูไนเต็ดควรร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากคิดย้ายทีม กองกลางทีมชาติอังกฤษเป็นอีกหนึ่งในแข้งเนื้อหอมโดยมีข่าวว่าปีศาจแดงอยากได้ตัวไปร่วมทีมแทนที่พอล ป็อกบาที่ส่อย้ายออกจากทีม ในขณะที่หงส์แดงก็สนใจอยู่เช่นกัน ซึ่งมุมมองของเมอร์สันชี้ว่าฟิลิปย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มากกว่า เคลวิน ฟิลลิปควรจะย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมอร์สันกล่าวผ่านเดลี่สตาร์แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะพาทั้งสองทีมไปอีกระดับ เขาเป็นนักเตะที่ดีในการลงเล่นทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเซ็นสัญญากับใครก็ตาม แต่ไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกม ถ้าเขาย้ายไปเล่นที่แอนฟิลด์เขาจะเป็นที่จดจำในฐานะฮีโร่ของลีดยูไนเต็ด แต่ถ้าเขาไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดทุกอย่างจะโยนทิ้งออกนอกหน้าต่าง แล้วนักเตะของลีดยูไนเต็ดจะไปเล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว้าว เริ่มกันเลยดีกว่า มันคือความกดดันทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการทีมในตอนนั้นเป็นใครด้วยเช่นกัน ยูไนเต็ดตามหลังลิเวอร์พูลเว้ย แต่พวกเขาจะเปลี่ยนผู้จัดการทีม เขาจะไม่ได้แชมป์ที่นั่น ผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นทุกสัปดาห์กับ2สโมสร แต่ผมไม่คิดว่าจะมีแค่2ทีมที่ต้องการเขา หากลีดยูไนเต็ดขายเขาในช่วงซัมเมอร์ มันจะต้องเป็นการแย่งกัน สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ